อยู่ในบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ เราอยู่ภายใต้สันเขื่อนตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ มองไปที่ภูเขาก็สวยงามนะครับ มองไปที่สันเขื่อนก็บรรยากาศก็อย่างดีเลยเนี่ย นี่เป็นภาพบรรยากาศที่นำมาฝากกับทุกๆท่านนะครับ ได้รับชมว่าณจุดตรงนี้เป็นอย่างไร นี่แสงของดวงอาทิตย์กำลังจะส่องประกายลงมา โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนภูเขานะครับ มีหมอกควันเล็กๆน้อยๆสวยงามนะครับ เดี๋ยวช่วงสายๆหน่อยก็จะขึ้นไปที่บริเวณสันเขื่อนนะครับ